คือผมไม่ต้องถามอะเนาะว่าคุณรู้จัก Rockman กันไหม แน่นอนครับว่ายังไงคุณก็ต้องรู้จักไม่ก็ต้องผ่านตากันมาแล้วทั้งนั้น แต่ว่าถ้าเกิดผมจะถามว่าคุณรู้จัก Rockman World ที่เป็น Exclusive Game Boy ขาวดำกันไหมอันนี้แหละหลายคนอาจจะไม่รู้จักแล้วก็อาจจะไม่เคยเล่น แต่สำหรับผมนี่คือเกมแรกๆที่ผมเล่นตั้งแต่จำความได้ และก็เป็นเกมแห่งความทรงจำเพราะว่าเกมนี้น่าจะเป็นตลับเกมเกมแรกที่พ่อผมซื้อให้เป็นของขวัญดังนั้นในวันนี้ผมจะพาไปย้อนอดีตกันว่า Rockman World หรือว่า Mega Man World มันจะเป็นเกมแบบไหน สนุกยังไง และที่สำคัญมันจะแตกต่างยังไงกับเวอร์ชันที่อยู่บนเครื่อง Famicom แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคย วิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน GPU2 Shop ถ้าเกิดคุณยังไม่มีคอมพิวเตอร์เอาไว้สำหรับเล่นเกมก็ต้องร้านนี้เท่านั้น หากสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาละก็ขายของกันยังเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าเกมเก่าเล่าใหม่ Rockman World ตัวนี้มันจะมีเนื้อหาเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นมารู้จักกันก่อนครับว่า Rockman World ที่เป็น Exclusive บน Game Boy มันจะแตกต่างกับเครื่อง Famicom ตรงไหนก็สำหรับ Rockman World หรือในอีกชื่อหนึ่ง Dr. Wily Revenge ตัวเกมจะถูกพัฒนาลง Game Boy ในช่วงปี 1991 หลังจากที่ตัวเกมเวอร์ชัน Famicom หรือว่า NES ได้รับความนิยม ตัวเกมบนเวอร์ชัน Game Boy จะมีระบบการเล่นและการออกแบบที่คล้ายกับบนเวอร์ชัน NES แต่ว่าจะแตกต่างกันนิดหน่อยในส่วนของเนื้อเรื่องและการออกแบบฉากรวมไปถึงตัวของบอสอาจจะมีการคลาดเคลื่อนและไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นบนเวอร์ชัน NES ภาค 4 จะเป็นภาคแรกที่มีระบบการชาร์จ ส่วนบน Game Boy จะเป็นภาค 3 ที่มีระบบนี้ใส่เข้ามาเป็นครั้งแรก หรืออย่างในกรณีของบอส ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน NES เราจะได้เลือกสู้ได้ตั้งแต่แรกถึง 8 ตัวแต่ถ้าเกิดเป็น Game Boy จะแบ่งเป็นทีละครึ่ง ครึ่งละ 4 ตัวเท่านั้น แล้วก็ชนิดของบอสที่เจอเนี่ยจะแอบมีความเหลื่อมและก็คลาดเคลื่อนกัน อย่างเช่นในภาค 4 บอส 4 ตัวแรกของ Game Boy ก็จะเหมือนกับ NES แต่อีก 4 ตัวครึ่งหลังของเวอร์ชัน Game Boy เราก็จะได้เจอกับไอ้4ตัวนี้ในภาค 5 ของเวอร์ชัน NES แทน น่าเสียดายที่ตัวเกมบนเวอร์ชัน Game Boy เนี่ยจะถูกสร้างออกมาแค่เพียง 5 ภาคเท่านั้น เนื่องจากการมาของคอนโซล generation ใหม่ในยุคนั้น อย่าง Game Boy Color ก็จะมี Rockman Xtreme ที่กำลังเป็นที่นิยมมากขึ้น พอมาถึงยุค Game Boy Advance ก็จะมี Rockman Battle Network ซึ่งก็ถือว่านิยมไม่แพ้กัน เพราะมีระบบ gameplay ที่แปลกใหม่ทำให้ Rockman World ถูกปล่อยทิ้งไว้แค่ 5 ภาคด้วยระยะเวลาการทำแค่ 4 ปี แต่ถึงอย่างนั้นหากใครที่เคยได้ลองเล่นก็คงจะต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันครับว่ามันสนุกมาก ถือว่าเป็นความทรงจำที่ยอดเยี่ยมสำหรับแฟนเกมที่เติบโตมาในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมีภาคใหม่ๆออกมาให้เห็นอยู่บ้าง แต่ก็ไม่น่าจะมีภาคไหนที่จะมาแทนภาคนี้ได้แล้วจริงๆ ก็จะประมาณนี้สำหรับประวัติและความเป็นมาแบบคร่าวๆ งั้นคราวนี้มาฟังผมแชร์ประสบการณ์ให้ฟังบ้างดีกว่า ว่าทำไมเกมเก่ากึกขนาดนี้ผมถึงได้รักมันได้ขนาดนี้ เหตุผลแรกก็อย่างที่บอกไปครับในตอนต้น ว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมแรกๆที่ผมเล่นตั้งแต่จำความได้ คือโอเคแหละ มันไม่ใช่เกมแรก เพราะว่าเกมแรกคือเกมอะไร อันนี้ผมจำไม่ได้แล้ว แต่เหตุผลที่ผมจำเกมนี้ได้ดี นั่นคงเป็นเพราะว่า Rockman World ในภาคที่ 4 มันคือภาคที่พ่อผมซื้อให้เป็นของขวัญตอนอายุประมาณ 4 ขวบ ซึ่งมันก็เป็นจุดเริ่มต้นครับ ที่ทำให้ผมชอบ Rockman อย่างบ้าคลั่ง เกมไหนมี Rockman ผมเล่น ตอนเห็นภาคต่อหรือเกมที่มันคล้ายกันผมก็รัก เวลาที่เจอคนชอบเกมนี้เหมือนกัน ผมก็สามารถคุยกับเขาได้แบบเป็นฟืนเป็นไฟ คือผมยังจำความเบียวตอนเด็กได้อยู่เลยอะเล่น Rockman เยอะไปหน่อย ก็เลยไปเอากระป๋องพิงเกิลมาใส่แขน แล้วก็บอกว่ากลูเนี่ยแหละคือ Rockman แหมคิดแล้วโคตรเบียวเลย แต่ว่าก็ต้องยอมรับกันตรงๆครับ ว่าตอนนั้นน่ะด้วยความที่ผมยังเป็นเด็ก ผมก็เลยยังเล่นเกมนี้ไม่เก่งเท่าไหร่ ผมจำได้เลยว่าผมเล่นห่วยแตกมาก บอสเนี่ยกว่าจะไปเจอคือสาหัสเอาเรื่อง แถมพออุตส่าห์ดั้งด้นไปเจอ มันก็สู้ไม่ไหว แม้ว่าตัวที่สู้มันจะเป็นตัวที่ moveset ยังไม่ซับซ้อน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงได้ชอบเกมนี้เหลือเกิน คือต่อให้ผมเล่นไม่ผ่าน แต่ขอแค่ให้ผมดูพวกพี่ๆเขามาเล่นโชว์ ผมว่ามันก็สนุกมากๆแล้วอะและยิ่งตอนที่ผมโตขึ้นมาอีกหน่อย ที่ผมสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นและเล่นเองได้ไหว ผมก็ยิ่งสนุกสนานไปกับมัน เพราะว่า Rockman เนี่ยสำหรับผมทุกภาคมันจะมีอย่างหนึ่งเลยที่มีเสน่ห์คล้ายกัน นั่นคือบอสตัวแรกในการเล่นครั้งแรกมันจะยากเสมอ แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถล้มบอสได้สักตัว เราก็จะได้พลังของบอสมาใช้ จากนั้นเราก็แค่ค้นหาให้พบว่าพลังไหนชนะทางตัวไหน ถ้าหาเจอก็คือไม่ยากแล้ว แล้วเราก็จะสามารถเล่นแบบเพลิดเพลินกับมันได้จนจบเกม และพอถึงจุดหนึ่งที่ผมสามารถเล่นภาค 4 ได้จนจบ ผมก็ลองไปแชร์กับเพื่อนๆ แลกเปลี่ยนตลับเกมจนได้ภาคที่เหลือมาลอง ไม่ว่าจะเป็นภาค 3 ที่ผมชอบมากเลย เพราะการออกแบบบอสมันเจ๋ง ภาค 5 ที่ลูกเล่นเยอะแล้วก็ทำ balance ได้สมบูรณ์ รวมไปถึงการย้อนกลับไปเล่นภาค 1 และก็ภาค 2 ซึ่งเป็นภาคที่แม้แต่กระทั่งตอนเนี้ยผมยังมองว่าเป็นภาคที่ยากอยู่เลย และจากนั้นก็ยาวเลยครับ ลามไปภาค Extreme และก็ภาค Zero แล้วก็บ้าแบบติดหนึบบนภาค X456 บน Play 1 แม้ว่าในปัจจุบันผมจะไม่ได้ตามเก็บทุกภาคแบบแต่ก่อน แต่ผมก็กล้าพูดเลย ว่าถ้าเกิดตอนนั้นผมไม่ได้เล่น Rockman World ทุกวันนี้ช่อง BEGINPLAY ของเราอาจจะไม่ได้มีคอนเทนต์แบบวันนี้เลยก็ได้ ดังนั้นผมจึงขอยกให้เลยครับว่า Rockman World เป็นท็อป 10 ซีรีส์ที่ผมรักที่สุดในชีวิต น่าเสียดายที่ตัวเกมมีให้เล่นแค่ในยุค Game Boy แล้วก็ทำออกมาแบบดิจิตอลบนเครื่อง 3DS เท่านั้น ถ้าเกิดเขาจะเอามาวางขายบนเครื่องปัจจุบันนะ ผมรับรองเลยว่าผมจะไม่ยอมพลาดแน่ๆ เพราะงั้นตอนเนี้ยถ้าเกิดอยากจะเล่นก็ต้องเล่นแบบ Emulator ไปก่อน ซึ่งนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเลยที่ผมซื้อจอยมือถือมาเล่น เพราะว่าบอกกันตามตรงเกมแบบเนี้ยเล่นแบบ touch screen มันไม่ได้อะเกมยุคคลาสสิกยังไงก็ต้องเป็นปุ่มกดเท่านั้นจริงๆ แต่ว่าทีนี้สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นหรือว่าไม่มีโอกาสได้เล่น แต่อยากรู้ว่า Rockman World ที่ถูกสร้างมาทั้ง 5 ภาคเนี่ย แต่ละภาคมันจะมีจุดเด่นแบบไหน ภาคไหนสนุกที่สุดและมีวิวัฒนาการความแตกต่างกันยังไง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ถือว่าเป็นมินิรีวิวย้อนความหลังกันครับ มาเริ่มกันที่ภาคแรก Rockman World ภาคนี้จะถูกสร้างขึ้นมาในปี 1991 ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่เกิดเลยอะคิดดู ภายในเกมเราจะได้รับบทเป็น Rockman หุ่นสีฟ้าผู้ใช้ Buster ที่แขนต่อสู้กับหุ่นเหล่าร้ายเพื่อพิทักษ์ความสงบสุข ส่วน gameplay ก็ basic เลย เราก็แค่ผ่านอุปสรรคในแต่ละด่านโดยที่ไม่ให้มองเท่งจนกว่าจะไปถึงบอส ถ้าปราบบอสได้เราก็จะได้พลังของบอสตัวนั้นมาใช้ และถ้าเกิดด่านต่อๆไปเราสามารถเลือกได้อย่างเหมาะสม พลังที่ได้มานั้นก็จะสามารถช่วยเหลือเราได้มากเลยทีเดียว ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าภาคนี้ยากที่สุดครับ ด้วยความที่ Rockman ในภาคนี้เราทำอะไรได้ไม่เยอะ พลังของเรามีแค่ Buster เม็ดถั่ว แล้วก็พลังที่ได้จากบอส แล้วก็พลังสร้างแท่นกระโดดเหยียบขึ้นที่สูง แค่นี้หมดแล้ว แต่กลับกันศัตรูคือมีโคตรเยอะ บอสก็ตีแรง อุปสรรคระหว่างทางก็เต็มไปด้วยหลุมหรือว่าหนามที่โดนทีเดียวคือสู่ขิต แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ภาคนี้มันไม่ค่อยเหนื่อย นั่นคืออุปสรรคที่เป็นด่านเราจะได้เจอกับบอสแค่4ตัวแรกเท่านั้น ถ้าเกิดผ่าน4ตัวแรกไป 4ตัวที่เหลือจะเป็นบอสที่เราสามารถเข้าแคปซูลไปสู้ได้เลย แล้วจากนั้นเราก็ต้องกัดฟันไปต่อแล้วก็จะเจอกับรองบอส และก็ last boss อย่างดร.ไวลี่ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าบอสทั้งหมดเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่กับอุปสรรคระหว่างทางที่เจอใน4ด่านแรกเนี่ยยากชิบหาย ตอนนั้นที่ผมคิดว่ามันยากอะไม่แปลกใจเพราะผมยังเด็กอยู่ แต่ตอนเนี้ยคือผมอายุ 31 แล้วนะเฮ้ย คือยังยากอยู่เลยอะคิดดูไม่ธรรมดาเลยจริงๆ มาต่อกันในภาคที่ 2 อย่าง Rockman World 2 ที่ออกมาในปี 1992 สำหรับภาคนี้ก็เหมือนเดิมครับ ทุกอย่างคือ basic แบบในภาคที่แล้ว แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามา นั่นคือในภาคนี้มันจะเล่นง่ายขึ้น อุปสรรคอาจจะไม่ได้ง่ายไปกว่าเดิม แต่สำหรับบอสคือมันอ่อนขึ้นเยอะเลย จากภาคที่แล้วโดนไปทีแทบตัวแตก ส่วนภาคนี้น่ะเหรอ หลายๆตัวยืนแรกยังแทบไม่รู้สึกเจ็บแถมในภาคนี้เราจะมีตัวช่วยค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหุ่นยนต์หมาคู่หูอย่างลัสที่จะสามารถปรับเปลี่ยนร่างกายได้หลายรูปแบบ อย่างลัชคอยจะเป็นสปริงให้กระโดดขึ้นที่สูง ลัชเจ็ตจะเป็นยานบินที่ทำให้เราสามารถเคลื่อนที่รอบฉากได้ดั่งใจ แล้วก็ลัชมารีน ลัชในร่างเรือดำน้ำที่ด่านไหนที่เจอน้ำจะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นเป็นกองและนั่นก็จะรวมไปถึงภาคนี้จะเป็นภาคแรกที่จะมีระบบถัง E ให้ใช้ ถ้าจะให้อธิบายมันก็คือไอเทมฟื้นฟูพลังชีวิตจนเต็มที่เราจะสามารถพกพาได้ประมาณนั้น ซึ่งภาคแรกเนี่ยยังไม่มีครับ ทำให้ภาคนี้เวลาซัดกับบอสมันจะอุ่นใจขึ้นเป็นกอง แต่ว่ากับสิ่งที่ทำให้ภาคนี้เล่นได้สนุกมากขึ้นแบบชัดเจน นั่นคือในภาคนี้เขาได้ใส่ระบบสไลด์เข้ามาให้ มันเลยทำให้การเคลื่อนไหวรวมไปถึงการหลบเราจะพลิ้วมากขึ้น จากที่แบบได้แค่เดินหลบแล้วก็กระโดดหลบ ก็กลายเป็นว่าให้สไลด์หลบเอาเพราะมันไวมากกว่าจริงๆ โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็ไม่ค่อยต่างกับภาคแรกเท่าไหร่ อาจจะมีเพิ่มเติมมาหน่อยตรงที่ว่าไอ้บอสสี่ตัวหลังเนี่ยในที่สุดก็มีด่านให้เล่นเป็นของตัวเองแล้ว แต่ก็ยังจะทำอะไรแปลกๆอยู่ อย่างเช่นว่าไม่รู้เลยว่าบอสตัวไหนอยู่ประตูไหน แถมส่วนตัวผมว่าผมชอบการออกแบบบอสภาคแรกมากกว่านิดหน่อย ภาค2เนี่ยจริงๆก็ดีนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าภาคแรกอะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มาต่อกันใน Rockman World ในภาคที่ 3 ซึ่งในภาคนี้จะถูกปล่อยออกมาในช่วงปี 1993 แน่นอนครับว่าเหมือนเดิม อะไรที่ภาคที่แล้วมี ไม่ว่าจะเป็นถัง E หรือว่าการสไลด์ ภาคนี้คือมีหมดทุกอย่าง แถมยังเพิ่มเติมในส่วนของพรรคพวกใหม่ที่ชื่อว่าเอ็ดดี้เข้ามา ซึ่งน้องจะทำหน้าที่ส่งมอบไอเทมให้ภายในฉาก ถ้าเกิดโชคดีก็ได้ของดีที่ต้องการไป แต่ถ้าเกิดดวงกุดหน่อยก็ได้อะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ทำให้เกมสนุกมากขึ้นกว่าเดิมน่าเสียดายที่เขาดันมา nerf ลัดไปซะอย่างนั้น อย่างรัชเจ็ตเนี่ยเคลื่อนที่แบบอิสระไม่ได้แล้ว ทำได้แค่ลอยไปข้างหน้าแบบตรงๆ หรืออย่างลัชมารีนเนี่ยก็ถูกตัดออกไปเลย เสียดายอ่ะเจ๋งออกไม่รู้ตัดออกทำไม แต่ว่าสิ่งที่ภาคนี้เพิ่มเติมเข้ามาและผมชอบที่สุด นั่นคือระบบ Charge Buster ระบบนี้ทุกคนรู้จักกันดีครับ ก็แค่กดค้างรวบรวมพลัง แล้วก็ปล่อยออกไปในครั้งเดียว การชาร์จจะมี 2 ระบบตั้งแต่ semi charge และก็ full charge semi charge เนี่ยจะแรงกว่าปกติประมาณ 1.5 เท่า ส่วน full charge จะแรงกว่าปกติถึง 3 เท่า แถมตู้กระสุนยังเพิ่มในเรื่องของ hitbox และก็ความรวดเร็ว ทำให้ภาคนี้ Buster จะกลายเป็นอาวุธที่โคตรโหดที่สุด ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับ 2 ภาคก่อนหน้า หากคุณไม่ใช้อาวุธบอสเลย เกมมันจะค่อนข้างยาก ส่วนภาคนี้เหรอ Buster เพียวๆ ก็สามารถเล่นจบได้แบบสบายๆทั้งเกม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนน่าจะชอบในภาคนี้ นั่นคือบอสสี่ตัวหลัง ในที่สุดเขาก็อัปเกรดให้เห็นหน้าเห็นตาตอนเลือกด่านได้แล้วสักที ถึงจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แต่ผมว่าก็ดีกว่า 2 ภาคแรกเยอะ โดยรวมแล้วภาคนี้ก็ถือว่าเป็นภาคที่ดีครับบอสออกแบบมาดี พลังบอสก็สามารถใช้งานได้จริง แต่ถ้าเกิดไม่ชอบจะเล่น Buster อย่างเดียวเลยก็ได้ไม่มีใครห้าม ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเล่นและอยากลองหามาเล่น ผมแนะนำว่าเล่นภาคนี้เลยก็ได้นะ ไม่น่าจะยากเกินไป และในปีเดียวกัน Rockman World 4 ก็ได้ออกสู่โลกภายนอก ซึ่งก็เป็นภาคแรกที่ผมได้เล่น และก็เป็นภาคที่ผมชอบที่สุด ในด้านของคอนเทนต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นภาคหนึ่งที่ใส่ของใหม่เข้ามาได้ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่มี intro มีที่มาที่ไป ระหว่างตัวเกมมีบทสนทนา มี cutscene ทำให้ตัวเกมมีอะไรมากกว่าความเป็นเกมตะลุยด่าน ด้านของบอสก็ออกแบบมาได้ดูดี มีพลังแปลกใหม่แปลกตา แต่ว่ากับสิ่งที่ชูโรงที่สุดในภาคนี้ นั่นคือการที่ Rockman ของเราจะสามารถทำอะไรได้มากขึ้น อย่างระบบ Full Charge ภาคนี้จะมี hitbox ที่กว้างขึ้น สามารถกวาดศัตรูที่อยู่เหลื่อมกับตัวละครได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และก็ยังแรงขึ้นกว่าภาคที่ 3 จาก 3 เท่าเป็น 4 เท่า แลกกับแรงดีดที่จะทำให้ตัวละครถอยหลังกระเด็นไปนิดนึง ส่วนในด้านพลังของบอสในภาคนี้นอกจากจะใช้สู้กับบอสที่แพ้ทางแล้วเราก็จะได้ใช้มันในด่านต่างๆมากขึ้นอย่างเช่นพลังฝนหากเราปล่อยใส่ในด่านฟาโรห์ทรายดูดมันก็จะแข็งตัวเป็นการลดอุปสรรคที่ต้องเจอไปอีกแบบหรืออย่างพลังริงบูมแมลงเราก็จะสามารถใช้เกี่ยวไอเทมที่อยู่ไกลเข้ามาหานอกจากนั้นแล้วตัวเกมจะมีระบบการฟาร์มเพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็น point ที่จะเป็นเหมือนค่าเงินที่เราหาเก็บได้ตามด่านและเราก็สามารถนำกลับไปซื้อของเพิ่มเติมที่ฐานไม่ว่าจะเป็นถัง E แต้มการเล่นของใหม่ในภาคอย่างถัง W ที่เอาไว้เติมพลังบอสและถัง S ที่โคตรแพงแต่ว่าใช้แล้วจะเหมือนได้ถัง E กับถัง W มาใช้รวมกันในถังเดียวและนอกจากนั้นก็จะมีขายในส่วนของอุปกรณ์ช่วยเล่นอย่างเช่นอุปกรณ์เสริมในการ recharge พลังบอสซึ่งในส่วนนี้มันทำให้เกมน่าเล่นขึ้นเยอะเลยเพราะภาค 3 มันชิลใช่ไหมแบบถ้าเกิดไม่จำเป็นน่ะก็ไม่ต้องฟาร์มอะไรมากแต่กับในภาคนี้เราจะอยากยิงทุกตัวเลยเพราะว่ามันอาจจะได้ point ไปซื้อของเนี่ยแหละแล้วใครล่ะจะอดใจไหว แล้วก็ในภาคนี้จะเปิดตัวผู้เล่นตัวใหม่ที่ชื่อว่าบีดสำหรับเจ้านกเพื่อนใหม่ตัวนี้อันนี้เราต้องเก็บตาสัญลักษณ์ให้ครบใน4ด่านแรกพอเก็บครบเกมก็จะปลดล็อกบีดออกมาให้ใช้ซึ่งบอกเลยว่าโคตรคุ้มพลังของน้องคือน้องจะบินไปจิกศัตรูตามฉากไม่ว่าศัตรูจะอยู่ตรงไหนแถมน้องโคตรฉลาดเลยหากศัตรูอยู่ใน iframe หรือว่าโหมดป้องกันตัวน้องจะไม่ตีครับแต่ถ้าเกิดตีได้เมื่อไหร่น้องก็จะบินใส่ทันทีซึ่งมันดีมากน่าเสียดายที่สัญลักษณ์ในการปลดล็อกพลังมันจะมีแค่4ด่านแรกเท่านั้นส่วน4ด่านหลังมันจะเป็นแค่เหมือนกุญแจในการไปสู้กับบอสถ้าไม่เก็บก็ไปต่อไม่ได้คือมันน่าเสียดายอะอุตส่าห์หาเก็บมาได้นึกว่าจะได้พลังใหม่ๆคล้ายกับบีดซะอีกและสำหรับเรื่องสุดท้ายอันนี้ผมชอบภาคนี้มากๆเลยนั่นคือในที่สุดเขาก็ใส่ระบบสู้บอสซ้ำในตอนจบสักทีระบบนี้ผมเชื่อเลยว่าแฟนๆ Rockman จะต้องรู้จักกันทุกคนเพราะว่าบอสที่เราเคยสู้ไปแล้วในตอนใกล้จบเราจะได้สู้กับพวกมันอีกครั้งหนึ่งทำให้เราได้วัดฝีมือแบบเต็มที่แถมได้ลองพลังใหม่ที่พร้อมแล้วมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมโดยรวมแล้วผมชอบที่สุดเลยภาคเนี้ยให้เล่นตอนนี้ผมก็ยังชอบที่สุดอยู่เหมือนเดิมด้วยความที่ของใหม่มันเยอะมันมีฉากมีอะไรให้น่าจดจำบอสก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีอุปสรรคก็สนุกทำให้ภาคนี้เป็นหนึ่งในเกมที่ผมรักมากๆครับจำได้ว่ามีคลิปหนึ่งที่ผมเคยพูดไปว่าภาค4นี่แหละเป็นเกมหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดในชีวิต และแล้วก็มาถึงภาคสุดท้ายที่ออกมาในปี 1994 อย่างภาค 5 ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าภาคเนี้ยโดดเด่นที่สุดเลยเพราะว่าเป็นภาคแรกที่รองรับระบบสีสันบน Game Boy Color ทำให้ตัวเกมมีมิติเยอะขึ้นส่วนสำหรับด้านรายละเอียดนั้นภาคนี้ก็ถือว่าเพิ่มเติมแตกต่างกว่า4ภาคที่ผ่านมาพอสมควรไม่ว่าจะเป็นการเกริ่นเนื้อเรื่องที่มีที่มาที่ไปมากกว่าเดิมมีการเปิดตัวศัตรูใหม่มีการใช้ธีมของอวกาศเข้ามาเสริมในด้านคอนเทนต์ยกตัวอย่างเช่นในภาคนี้บอสทุกตัวจะไม่มีคำต่อท้ายว่าแมนแต่จะเป็นการนำชื่อของดาวเคราะห์ต่างๆมาตั้งไม่ว่าจะเป็นพลูโต ยูเรนัส เนปจูน และก็ last boss ที่มีชื่อว่า Star Sun ไม่ใช่ด็อกเตอร์ไวลี่แบบที่ผ่านมา ทำให้ในภาคนี้มันดูสดใหม่มากครับแม้ว่าตัวของ gameplay จะไม่แตกต่างกันแต่ในด้านความรู้สึกตอนนั้นผมยังรู้สึกเลยว่าภาคเนี้ยมันแปลกใหม่เหลือเกินแต่ก็แน่นอนว่าความแปลกใหม่ก็ไม่ได้มีแค่นั้นเอาที่แบบแปลกใหม่ที่สุดเลยนะครับนั่นคือ Buster ในภาคนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโดยที่ในภาคนี้ Buster แบบ Full Charge จะถูกเรียกว่า Super Mega Buster เป็นการเปลี่ยนจากการยิงลูกพลังงานเป็นการปล่อยหมัดที่เรียกว่า Mega Arm ใส่ศัตรูแบบตรงๆซึ่งด้านเนื้อเรื่องเนี่ยผมชอบมากเลยเพราะศัตรูใหม่ที่โผล่มา Buster มันยิงไม่เข้า Dr. Light ผู้สร้าง Rockman เขาก็เลยออกแบบ Buster รูปแบบใหม่มาให้ใช้แทนแต่ว่าในด้าน gameplay เนี่ยช่วงแรกคือผมไม่ชอบเลยอะเนื่องจากอาวุธแบบเนี้ยมันใช้ยากขึ้นกว่าเดิมจากแบบระบบชาร์จยิงได้ไกลสุดจอก็กลายเป็นว่ามีระยะที่ยิงไม่ไกลมากแถมถ้าเกิดหมัดยังไม่ลอยกลับมาการยิงแบบปกติเราก็ยังทำไม่ได้อีกเพียงแต่ถ้าเกิดเราอดทนฟาร์มเงินแล้วก็ซื้อของมาอัปเกรดว้าวอันนี้แหละมันจะเริ่มน่าใช้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดทำให้หมัดเพิ่ม combo hit ได้มากขึ้นหรืออันที่โคตรมีประโยชน์เลยก็คือมันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับ ring boomerang ในภาค 4 ไอ้ที่แบบยิงไปแล้วจะสามารถคว้าไอเทมติดมือกลับมาได้ด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรมีประโยชน์ควรจะซื้อเป็นอันแรกๆเลยด้วยซ้ำแต่ว่าน่าเสียดายที่อะไรๆก็ดีนะแต่ดันมีบางอย่างที่ดันด้อยกว่าภาค 4 ไปหน่อยอย่างคู่หูตัวใหม่ที่จะมาแทนที่น้องบีดที่ชื่อว่าแทงโก้ส่วนตัวแล้วผมใช้น้อยเหลือเกินพลังของน้องจะคล้ายบีดนั่นแหละครับแค่น้องจะเปลี่ยนตัวเองเป็นกรงจักรแล้วก็พุ่งใส่ศัตรูไปแทนแต่เนื่องจากอิสระในการพุ่งใส่ศัตรูเนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนกับการบินชนน่ะผมก็เลยไม่ค่อยอยากหยิบมาใช้เท่าไหร่แถมไอ้การฟาร์มสัญลักษณ์เพื่อไอเทมใหม่เนี่ยมันธรรมดามากเทียบกับเวลาที่เสียไปยังไงมันก็ไม่คุ้มที่จะตามเก็บเพราะงั้นเวลาที่กลับมาเล่นภาคเนี้ยผมเลยไม่ค่อยอยากจะตามเก็บ 100% เท่ากับภาค 4 สู้เล่นแบบตรงๆเล่นตามเนื้อเรื่องไปเลยผมว่าสนุกกว่าเยอะจริงๆแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าภาคนี้มันจะไม่สนุกน้อยไปกว่าภาคที่ผ่านมานะครับเอาจริงๆมันก็ยังมีอะไรที่เจ๋งกว่าภาค 4 อยู่ค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาการเล่นที่นานขึ้นจากปกติแค่1ชั่วโมงโดยเฉลี่ยก็จบได้แล้วแต่กับภาคนี้อาจจะต้องใช้เวลาถึง2ชั่วโมงตัวเกมมีด่านที่แปลกตามากขึ้นมีกระทั่งฉากอวกาศที่เราจะได้กลับมาขี่ลัดบาลีนลุยกันแบบจัดเต็มรวมไปถึงภาคนี้ยังมี fan service ใส่เข้ามาด้วยการนำ semi-boss ในแต่ละภาคตั้งแต่ภาค 1 กับภาค 4 กลับมาให้เราสู้ได้อีกครั้งเยี่ยมไปเลยโดยรวมแล้วก็ถือว่าดีครับสนุกมากอาจจะมีบางอย่างที่ผมชอบน้อยกว่าภาค 4 ไปนิดหน่อยแต่มันก็มีอะไรหลายอย่างที่เข้ามาทดแทนและก็โดดเด่นไม่น้อยหน้าไปกว่ากัน ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับมินิรีวิว Rockman World ทั้ง 5 ภาค มันก็สั้นๆนะเนาะเพราะยังไงเกมในยุคนั้นมันก็ยุค Game Boy ยุคนั้นเกมไม่ได้มีเรื่องราวที่ล้ำลึกหรือว่าเนื้อหาอะไรที่ยาวเป็นพิเศษ เน้นเล่นง่ายเล่นเพลิน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้เกมยุคนั้นเน้นไปที่ความสนุก และก็ถ้าเกิดจะถามว่าผมชอบภาคไหนที่สุด ผมขอเรียงจากมากไปน้อยกันละกัน ชอบที่สุดคือภาค 4 รองมาคือภาค 3 ภาค 5 ภาค 1 และก็ภาค 2 ตามลำดับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วต่อให้เป็นภาค 2 ที่ผมชอบน้อยที่สุด ผมก็ยังรู้สึกสนุกไปกับมัน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะว่าเกมนี้คือเกมแห่งความทรงจำจริงๆ เป็นเกมแห่งความทรงจำที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้โปเกมอนกันเลยทีเดียว น่าเสียดายตรงที่เขาหยุดทำแค่ 5 ภาคเนี่ยแหละ คิดดูว่าถ้าเกิดมีภาค 6 7 ต่อใน Game Boy มันจะเจ๋งขนาดไหน ทั้งตัวละครบลูเอยฟอร์เต้เอยแล้วไหนจะภาค 6 ที่ Rockman สามารถรวมร่างกับลัสได้อีก โดยเฉพาะกับตัวละครบลูส์เนี่ยออกมาเสียของเหลือเกิน คือรู้เลยอะว่าถ้าเกิดมีภาค 6 ยังไงก็ต้องได้เห็นตัวละครตัวนี้แน่ๆ ถ้าเกิดอยากเห็นอะไรแบบที่ผมบอกไป ยังไงก็ต้องไปเล่นต่อบน NES เท่านั้น น่าเสียดายจังเลย แต่ถึงจะน่าเสียดายที่ภาค World มันจะตันอยู่แค่ที่ภาค 5 ถึงอย่างนั้นมันก็ยังคงยอดเยี่ยมเสมอครับ เพราะงั้นจากนี้ไปถ้าเกิดมีโอกาสผมก็จะคงกลับไปเล่นเหมือนเดิม คือมันสั้นด้วยแหละ มันสามารถเล่นซ้ำได้ไม่ต้องใช้เวลาเล่นเยอะ แล้วพอได้เล่นทีไร มันก็จะทำให้ผมกลับไปเป็นเด็กอยู่เสมอ และสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ เคยเล่น Rockman World กันมาก่อนไหม ถ้าเกิดเคยเล่น คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้อ่านด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวิดีโอตัวหนึ่งที่ผมทำแล้วผมใจฟูที่สุด ถ้าเกิดชอบหรือว่าไม่ชอบยังไง อยากให้ทำเพิ่มอีกก็ฝากคอมเมนต์บอกไว้หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็เห็นหลายคนขอภาคเซโร่กันมาเยอะ ผมบอกเลยว่าภาคนั้นน่ะผมก็ชอบไม่แพ้ภาคอื่นเลยเหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากดูก็คอมเมนต์เอาไว้กันแล้วกันเนาะ เพียงแต่สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ